เดี๋ยววันนี้จะมาทำ reaction สงครามกุหลาบนะคะ Leeds United เจอกับ Manchester United เดี๋ยวมาดูกันว่าในสงครามนี้กุหลาบขาวหรือกุหลาบแดงจะเป็นฝ่ายชนะไป
เบียลซะ นี่ท่าประจำเขา
เนี่ยตุ๊กแกตอนนี้อยู่หลังหนูเลย
วันนั้น
ตรงนี้เลย
ดูแถวต้นไม้ด้วย
ดูบอลไปกับตุ๊กแก ดูบอลแบบตุ๊กตุ๊ก
กรีวูดอาถูแม็กไกว
โอ้ยรับทิ้งหลังเลยเหรอ
อุ้ยต่อ อ้า อุ้ย อะไร โอ้โอ้โอ้
อ๋อเดี๋ยวจะเป็น7 ชั่วโมง
เอาละโอ้โอ้ ตะกะ ไปเดี๋ยวเจม ตัวใหญ่ใหญ่นะดูไกลๆตัวใหญ่เลย
อ๋อ
แม็กไกวอะไรเงี้ยแม็กโทมิเนีย
อ๋อเขาไม่เคย
สูง
เลี้ยวเข้าเลย
มีตัวหลอก ใครเอ่ยใครเอ่ย โอ้ โห
อืม
ไม่เป็นไร อ๋อเขาไม่ใส่ขาวดำเพราะว่าหลีสีขาว
แปลว่าอะไร
ก็ปกติเกมเยือนก็ต้องใส่สีขาวดำไม่ก็สีเขียวไง อุ้ย เหลือง ไปเลย
ไอทีมนี้ผมยาวเยอะจัง มีแต่คนผมยาว ทีมเนี้ย ดูดิมีแต่คนมัดผม เนี่ยนี่ก็ยาวนี่ก็ยาว
เน้นเล่นฟาวล์เนี่ย ไป
โอ้ย
โอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเอ้า
มีบ่นหน่อยนะ
คุยกับเจนอยู่
มีบ่นหน่อยนะ
บอกเขาไปไม่บอกเขา
ยังหรอมันกี่โมงเอง3 โมง อุ้ยโจโจ มาแล้วมาแล้ว องค์พ่อ องค์พ่อ องค์พ่อคอมเมดี้กับองค์พ่อปอกปา แรดแรดแรดฟรอดไป
โอ้
อุ้ยโอ้ย
ยเจมนะยิงเลยนะไม่น่าจับเลย
เอาแล้วอู้
ดู
เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยพอดีมือ
เฮ้ย
ใส่หมวกอีกแล้วอ่ะแดดเข้าตาพี่ดีนะพี่ดินแสบตา พี่ดินแสบตาเงี้ย อุ้ยตุดเกะกะ
โอ้โห
บูโน่ขอ
โอ้น่าจะให้เจมเลย
บูโน่ขอบูโน่ขอ บูโน่ขอ ว้า ทดเวลา4 นาที โอ้4 นาที นาทีสุดท้าย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จบเกมแล้ว เสียดายอ่ะมีหลายจังหวะที่น่าเสียดายมากเลย ก็จบไปแล้วนะคะกับ Leeds United เจอกับ Manchester United ผลก็คือเสมอกันไป0-0นะคะ ไม่มีใครสามารถทำสกอร์ได้ในเกมนี้ <sighs> Reaction ฉัน ไม่มีช็อตดีใจเลย
ไม่ต้องลง
หรือไงดีอะอัดมาต้องนานน่ะทำไมเวลาอัด reaction เราไม่ค่อยชนะเลยฮะ
บอลแบบแฟร์แฟร์ได้ทุกที่ anywhere เข้ามาอย่าลืมแชร์กดไลค์ทักทายกันหน่อยได้ไหม แฟนผีอย่างเราคงไม่อาจเปลี่ยนหัวใจไปดูที่ไหน คงได้แต่ดูบอลแบบแฟร์แฟร์